สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ฟ้าพารวยสวัสดี FC แฟนช่องนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพารวย ตอนนี้ฟ้าพารวยอยู่วัดปู่40นะคะ มาเอาแนวทาง สูตรหวยคำนวณตัวกับปู่ปริศนาเด้อค่ะ ปู่ปริศนาในวัดปู่40นะคะงวดที่แล้วเลขปู่ปริศนากับเขาเด้อค่ะ12บน เลขของปู่ปู่บอกว่าถ้าตัวใดที่ปู่เน้นนะ มันสิบ่ค่อยออกดอกค่ะ มันสิออกแต่ตัวเลขที่ปู่บ่เน้น เป็นตลอดทุกงวดเลยค่ะ เลขปู่เข้ามาตลอดเด้อค่ะ พี่น้องคะ เข้ามาตลอดตั้งแต่ต้นปีเด้อค่ะ ยังบ่หลุดเด้อค่ะ อันนี้คือวัดปู่40นะคะ ปู่ปริศนาเพิ่นก็อยู่ที่วัดปู่40เด้อค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางให้ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางนำเสนอเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เอานี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขของปู่ปริศนาเด้อค่ะ แนวทาง ปู่ปริศนาก็เป็นสูตรหวยคำนวณเด้อค่ะ ปู่ก็ให้มาแล้วเด้อค่ะ หลังจากที่เราไปเอาอยู่ในวัดปู่40เนาะค่ะ เลขของปู่ปริศนาเนาะค่ะ เราก็มา กลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาอธิบายให้กับ FC แฟนช่องฟังเด้อค่ะ นี่ค่ะ คือเลขบนของปู่เด้อค่ะ ปู่ก็เน้นให้3คู่85 86 75 76 65 16 15ก็คือเป็นเลขรองเนาะค่ะ เด่นที่สุดคือ75เด้อค่ะพี่น้องคะเลขบน วิ่ง8กับ5เด้อเลขบนเด้อค่ะ ส่วนเลขล่างปู่ก็ให้วิ่ง2เด้อค่ะ2ลูดโลดปู่ว่าลูดเลยไผมักลูดลูดหลัก2เลยค่ะ พี่น้อง ให้มาหาคู่เด้อค่ะเลขล่าง24 25 26 28 29เอาสายวิ่งสายรูดกับไผมักเลขรูดก็รูดล่างเด้อเลข2เด้อค่ะ งวดที่แล้วเลขปู่ปริศนาเขาเด้อค่ะ12บน เลขปู่เขาตั้งแต่ต้นปียังบ่หลุดเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่บอกว่าเดี๋ยว ให้ปู่คำนวณเลข3ตัวก่อนอีกเทื่อหนึ่งก่อนวันที่31เราจังมาเอาเลข ชุด3ตัว กับปู่เนาะค่ะ เลข3ตัวก็เพื่อปู่สิได้ตัด ตัวเลขให้มันน้อยลงพร้อมจั่งใดก็ เอาโค้งแรกไปก่อนเนาะค่ะ เลขปู่ปริศนาในวัดปู่40เด้อค่ะ พี่น้องอย่าสับสนเด้อค่ะ งวดที่แล้วเลขปู่เข้าเด้อค่ะ คลิปแรกที่ฟ้าพารวยไปตามปู่ฟ้าพารวยเอิ้นปู่ว่าปู่ใจดีเด้อค่ะ ปู่ใจดีงวดที่ผ่านมาเลขของปู่ก็เข้า85 58นะคะ ที่ออก58นะคะ แต่ว่าฟ้าพารวยก็ได้เปลี่ยนชื่อปู่เป็นปู่ปริศนาเนาะค่ะ แล้วเลขปู่ก็เข้า งวดที่2เป็น12เด้อค่ะงวดนี้งวดที่3ตามนำกัน แต่ว่าเลขปู่เข้าตั้งแต่ต้นปีพู้นล่ะค่ะเราก็เพิ่ง มาได้แนวทางนำปู่เนาะค่ะ เอาพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับฟ้าพารวยในเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทาง สูตรหวยคำนวณ อาจารย์ดังๆเนาะค่ะให้กับ FC แฟนช่องไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนำกันมีโชคมี ลาภถึกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องค่ะ โชคๆมันหมานๆเด้อค่ะงวดวันที่1มิถุนาพศ2565เด้อค่ะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง สำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ